ต้มยำทะเล
เห็นแต่เห็ด
เห็นแต่เห็ดอ๋อนี่ไงกุ้ง นี่ต้มยำ ว้าวโอ้ยน้ำลายแตกเลย เนี่ยลองชิมดูก่อน ชิมดูก่อนนะ อร่อยอ่ะ นี่ อาหาร สุดยอด นี่ โห นี่อีนี้วะ <laughs> หอยแมงภู่
ไม่ใช่
อ๋ออะไรนะหอยนางรม <laughs> โอเคมาลองชิมดู สดๆเลยครับ อร่อย ยั่วๆเลย ปาติโตเอาช่างมันเถอะหล่นก็ช่างมันเอาแค่นี้แหละ ตักได้แค่นี้เอาแค่นี้แหละล้นช้อนแล้ว สตอโคตรอร่อย อ้าวสตออยู่นี่อยู่
<laughs>
<laughs> เยี่ยมเลยทุกคน นี่ครับ โห อ้าวหล่น <laughs> นี่ ทั้งถ้วยเนี่ยมีอยู่2ตัวนะทุกคน นี่ นะตากล้องอ้าปาก <laughs> เอ้า อ้าปาก <laughs> เอานี่
โอ้ยไม่ได้หรอกใหญ่ไป
แบ่งกันคนละตัว อ่ะเดี๋ยวกินตัวเล็กเอง จัดเลยนะ
เอาเลยเอา
อ่ะจัดเลย1
นะ
2
ทิ่มปาก
หวานเจี๊ยบ
ไม่แก่เลย
ไม่ต้องแกะ วิตามินทั้งนั้น เนี่ย
<laughs> ของอร่อย
ของอร่อยมาจัดเลย มันเปรี้ยววะ
หวานแล้วมันสุกแล้วไม่เหรอสีแดงนั่น
จัดไอ้นี้ต่อเลยทุกคน หอยนางรม
หาตัวมันเจอไหม
หาตัวแทบจะไม่เจอเลยครับหาตัวยาก
ป้านั่นน่ะเยอะนะนั่นน่ะเข้าปากเหรอ
เยอะเนี่ย เลย สบายมาก โห
อ้าปากอ้าปาก
เอาก่อน ร้อน
ไม่ร้อน
<laughs> อื
กินคนเดียวเด้อ
ม อืม
ว่ายน้ำเป็นไหม
โอ้ยนี่สบายว่ายน้ำ สวัสดีครับ
<laughs> ไม่ได้ว่ายแบบนี้
<laughs> โอ้ยไม่ใช่เหรอ <laughs> โอ้น้ำโคตรใส น่าเล่นเนาะ
เนี่ยนะ
ดูนะ น่าเล่นมากเลยอ่ะเออ
ใสมากเลยเนาะ เห็นทรายมันสวยมากเลย
โอ้โห
บรรยากาศก็สวยสวยทะเลสวยมากเลย
ดู นู่นมีทะเลเนาะทะเลเออมีทะเลเหรอมีเรือด้วยนู่นนู่น
มีทะเลนี่ก็ทะเลเนี่ย
เออในนี้ทะเลแหละ
เออไม่ใช่ทะเลเหรอมีทะเลเหรอ
<laughs>
แต่น้ำทะเลเย็นเนาะ
น้ำทะเลเย็น น้ำเย็นมาก เย็นไกลไป
เจอพอดี
<laughs> ถ่ายน้ำทะเลถ่ายหน้าโอ้โหเห็นตีนกาหมดแล้วมั้ง